สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินอยากเล่ากันอีกครั้งแล้วนะครับ สินอยากเล่าใน อี พี นี้ก็จะยังคงเป็นการพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกกันเช่นเคยเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์นี้เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า กันแล้วอีกแค่สิบกว่านัดก็จะจบฤดูกาลเราจะได้รู้สักทีว่าทีมใดจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ จะเป็นทีม liverpool ทีมจ่าฝูงในตอนนี้หรือไม่ หรือทีมหงส์แดงจะแผ่วปลายกลายเป็นทีมอาร์เซนอลที่แซงขึ้นมาคว้าแชมป์ไปแทนก็คงต้องมาตามคอยดูกัน ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนกันก่อน ทีม liverpool ยังคงนำเป็นทีมจ่าฝูง ยี่สิบสี่ นัด ห้าสิบเจ็ด แต้ม ทีมอาร์เซนอลยังคงตามเป็นรองจ่าฝูง ยี่สิบสี่ นัด ห้าสิบ แต้ม อันดับ สาม ยังคงเป็นทีมฟอเรสต์ ยี่สิบสี่ นัด สี่สิบเจ็ด แต้ม ทีมอันดับที่ สี่ คือทีม chelsea ยี่สิบสี่ นัด สี่สิบสาม แต้ม ทีมเรือใบสีฟ้าเป็นทีมอันดับที่ ห้า ยี่สิบสี่ นัด สี่สิบเอ็ด แต้ม ทีม manchesterunited เป็นทีมอันดับที่ สิบสาม ยี่สิบสี่ นัด ยี่สิบเก้า แต้ม และทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นทีมอันดับที่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ นัด ยี่สิบเจ็ด แต้ม ส่วน สาม อันดับสุดท้ายเริ่มจาก ทีมเลสเตอร์ทีมในอันดับที่ สิบแปด ยี่สิบสี่ นัด สิบเจ็ด แต้ม ทีมอิปสวิชเป็นทีมอันดับที่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ นัด สิบหก แต้ม และทีมเซาท์แฮมป์ตันยังอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ เหมือนเดิม ยี่สิบสี่ นัด เก้า คะแนน คราวนี้เรามาดูโปรแกรมในสุดสัปดาห์นี้กันโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์นี้จะมีโปรแกรมลงเล่น สาม วัน วันศุกร์ วันเสาร์และวันอาทิตย์ คู่แรกจะเริ่มกันวันศุกร์ตอนตีสาม ทีมไบรตันเปิดบ้านเจอกับทีม chelsea ส่วนเกมคู่แรกวันเสาร์จะเริ่มกันที่หนึ่งทุ่มครึ่ง ทีมเลสเตอร์เปิดบ้านเจอกับทีมอาร์เซนอล จากนั้นเป็นคู่ในช่วงสี่ทุ่ม ทีมแอสตันวิลล่าเจอกับทีมอิปสวิช ทีมฟูแล่มเจอกับทีมฟอเรสต์ ทีมเรือใบสีฟ้าเจอกับทีมนิวคาสเซิล ทีมเซาท์แฮมป์ตันเจอกับทีมบอร์นมัธ และทีมเวสต์แฮมเจอกับทีมเบรนท์ฟอร์ด ส่วนเกมคู่ดึกเที่ยงคืนครึ่ง ทีมคริสตัลพาเลซเจอกับทีมเอเวอร์ตัน ข้ามไปดูโปรแกรมในวันอาทิตย์ เริ่มคู่แรกในช่วงสามทุ่ม ทีม liverpool เจอกับทีมวูฟแฮมป์ตัน และคู่ดึกห้าทุ่มครึ่ง ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับทีม manchesterunited โอเคเรามาเข้าสู่ช่วงการพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบห้า กันเลยดีกว่า เรามาเริ่มพรีวิวคู่แรกกันที่คู่ของทีมไบรตันทีมในอันดับที่ สิบ จะเปิดบ้านเจอกับทีม chelsea ทีมในอันดับที่ สี่ คู่นี้เพิ่งเจอกันในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ เป็นทางทีมนกนางนวลเปิดบ้านชนะทีม chelsea สองประตูต่อหนึ่ง เคลียร์ทีม chelsea ตกรอบแค่รอบสี่เท่านั้น มาดูเกมพรีเมียร์ห้านัดหลังสุดของทีมนกนางนวลกัน ก็ถือว่าผลงานตกลงไปเล็กน้อย ชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้สองนัด จุดที่น่าสังเกตก็คือเกมพรีเมียร์ลีกสิบนัดล่าสุด พวกเขาเก็บคลีนชีทได้แค่สองนัดเท่านั้น และเกมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดในบ้านหลังสุด ทีมไบรตันเสมอ สาม นัดแพ้ สอง นัดไม่ชนะใครเลย มาดูเกมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดหลังสุดของทีม chelsea กัน ชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดและแพ้ หนึ่ง นัด ผลงานก็ถือว่าไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ไม่ถึงกับแย่ จุดที่น่าสังเกตคือ เกมพรีเมียร์ลีก สิบ นัดล่าสุด พวกเขาเก็บคลีนชีทได้แค่นัดเดียว และเกมพรีเมียร์นัดเยือน สี่ นัดล่าสุด พวกเขาไม่ชนะใครเลย เสมอ สอง นัดและแพ้ สอง นัด มาดูสถิติที่เจอกันบ้าง ถ้าเป็น Head to Head เฉพาะเกมในพรีเมียร์ลีก ก็ต้องบอกว่าทีม chelsea เหนือกว่า แต่ไม่ถึงกับแพ้ทางกัน เพราะทุกครั้งที่ทีม chelsea ชนะ จะชนะแค่เฉือนเท่านั้น คราวนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกัน นัดนี้ทีมเจ้าบ้านได้ลุ้นเช็คฟิต แมตต์วิฟเฟอร์นักเตะมิดฟิลด์ตัวรับ ลูอิส ดังนักเตะกองหลัง และเอสตูปินยานักเตะแบ็กซ้าย ส่วนทีมเยือน chelsea จะไม่มีสองนักเตะที่เจ็บเพิ่ม นิโคลัสแจ็กสันนักเตะกองหน้า และมาร์คกิลนักเตะกองหน้าอีกคน และในเกมนี้ chelsea จะดรอปประตูมือหนึ่ง และให้จอเคนเซ่นมือสองให้ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทน ส่วน สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ของทั้งสองทีม เพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยครับ นัดนี้ผมมองว่าสูสีกัน แต่ผมมองว่าในนัดนี้ ตัวผู้เล่นตัวจริงของ chelsea ที่ได้พักจากเกม เอฟ เอ คัพจะกลับมาในนัดนี้ เกมนัดนี้ตัวผู้เล่นของ chelsea น่าจะดูดีกว่าเจ้าบ้าน ประกอบกับสถิติที่เจอกันที่ทีม chelsea เหนือกว่า ทำให้เกมนี้ผมมองว่าอย่างน้อยทีม chelsea ไม่น่าแพ้ และมีโอกาสเหมือนกันที่ทีม chelsea จะบุกไปชนะได้เลย คู่ต่อไปที่เราจะมาทำการพรีวิวกัน จะเป็นเกมคู่แรกของคืนวันเสาร์หนึ่งทุ่มครึ่ง ทีมเลสเตอร์ทีมในอันดับที่ สิบแปด จะเปิดบ้านเจอกับทีมอาร์เซนอลทีมรองจ่าฝูง ห้า นัดหลังสุดเกมพรีเมียร์ของทีมเลสเตอร์ ชนะ หนึ่ง นัดและแพ้ถึง สี่ นัด ทำผลงานได้ไม่ดีเลย เกม สิบ นัดหลังสุดของพวกเขายิงใครไม่ได้ถึง หก นัด และเสียประตูทั้ง สิบ นัด มาดู ห้า นัดหลังสุดของทีมปืนใหญ่กัน ชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัดไม่แพ้ใคร ช่วงหลังพวกเขายิงประตูได้น้อยลง อาจจะเป็นเพราะนักเตะแนวรุกเจ็บหลายคน มาดูสถิติ Head to Head กันบ้าง เรียกได้ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ทีมปืนใหญ่ผูกปีชนะตลอดไม่ว่าจะเจอกันที่ไหนก็ตาม ไปดูสภาพความพร้อมของนักเตะกัน ในเกมนี้ทีมเลสเตอร์ได้ลุ้นเช็คฟิต เจมี่วาร์ดี้นักเตะกองหน้า ยานิกเวสเทอร์การ์ดนักเตะกองหลัง และวิกเตอร์คริสเตียนเส้นนักเตะแบ็กซ้าย ส่วนทีมปืนใหญ่จะไม่มี ไคฮาแวกที่ต้องปิดเทอมไปแล้ว แต่ได้ลุ้นเช็คฟิตเบนไว้นักเตะกองหลัง เกมคู่นี้ไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์อะไรมากมาย เกมนี้ทีมปืนใหญ่เหนือกว่ามาก ถึงแม้ตัวรุกจะเริ่มเจ็บมากขึ้นก็ตาม และถ้าชนะในนัดนี้ จะกดดันทีมหงแดงเหลือแค่สี่แต้มก่อนด้วย ดังนั้นผมจึงเชื่อว่านัดนี้ทีมอาร์เซนอลจะชนะไปได้อย่างไม่ยาก เกมคู่ที่สามที่เราจะมาทำการพรีวิวกัน เป็นเกมคู่สี่ทุ่มคืนวันเสาร์ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมในอันดับที่ ห้า จะเปิดบ้านเจอกับทีมนิวคาสเซิลทีมในอันดับที่ หก เกมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ หนึ่ง นัด ผลงานก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มาพลาดนัดล่าสุด ที่บุกไปแพ้ทีมปืนใหญ่ขาดลอย หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ส่วน ห้า นัดพรีเมียร์ลีกของทีมนิวคาสเซิลชนะ สาม นัดและแพ้ถึง สอง นัด เรียกได้ว่าผลงานช่วงหลังเริ่มสะดุดลงไปเหมือนกัน มาดูสถิติ Head to Head กัน ก็เรียกได้ว่าที่ผ่านมาทีมเรือใบเหนือกว่ามาก มีแค่ฤดูกาลนี้ที่ทีมนิวคาสเซิลมาเจอกับทีมเรือใบ ในช่วงที่ทีมแมนซิตี้มีปัญหา ทำให้ผลการแข่งขันเริ่มกระเตื้องขึ้นมาบ้าง มาดูสภาพความพร้อมและ สิบเอ็ด นักเตะที่คาดการณ์กัน นัดนี้ทีมเจ้าบ้านไม่น่าจะมีอาคานจี และกริลิชที่ได้รับอาการบาดเจ็บ แต่พวกเขาจะได้ดิอาสและจอห์นสโตนที่ฟิตพร้อมกลับมาแล้ว ส่วนทีมเยือนต้องรอลุ้นเช็คฟิต แดนเบิร์นและสเวนบอตแมนสองนักเตะกองหลัง และยังได้ลุ้นแอนโทนีกอร์ดอนนักเตะปีกให้กลับมาอีกด้วย คู่นี้ผมมองว่า เมื่อทีมเรือใบได้ผู้เล่นตัวหลักกลับหลายคน ทำให้เกมนี้เจ้าบ้านน่าจะเหนือกว่า ผู้มาเยือนอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ทำให้ผมมองว่า ในเกมนี้ทีมแมนซิตี้น่าจะเอาชนะทีมนิวคาสเซิลไปได้ คู่ต่อไปที่เราจะมาทำการพรีวิวกัน เป็นเกมคู่วันอาทิตย์คู่สามทุ่ม ทีม liverpool ทีมจ่าฝูงจะเปิดรังแอนฟิลด์เจอกับทีมหมาป่าวูฟแฮมตันทีมในอันดับที่ สิบเจ็ด ห้า นัดหลังสุดของทีมหงแดง ชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัดไม่แพ้ใคร ผลงานเรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนเกมพรีเมียร์ห้านัดของทีมเยือน ชนะ หนึ่ง นัดและแพ้ไปถึง สี่ นัด เพียงแต่ใน สอง นัดล่าสุดพวกเขาชนะได้ทั้ง สอง นัด ชนะในเกมพรีเมียร์ลีก หนึ่ง นัด และชนะในเกม เอฟ เอ คัพอีก หนึ่ง นัด น่าจะเป็นการเรียกขวัญกำลังใจได้ดีเลยทีเดียว มาดูสถิติ Head to Head กัน ทีม liverpool เหนือกว่ามาก ไม่ว่าจะเจอกันที่ไหนก็ตาม มาดูสภาพความพร้อมและไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดกัน ทีมเจ้าบ้านหงแดงจะไม่มีคริสโจนที่ได้รับใบแดงในเกมล่าสุด ส่วนทีมเยือนยังมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนตามรูปเลยครับ คู่นี้ผมมองว่า เกมในช่วงแรกน่าจะสูสีกัน จากการที่ทีมเยือนได้กำลังใจชนะใน สอง นัดล่าสุด แต่เมื่อเวลาผ่านไป ปัญหาในเกมรับของทีมเยือน ที่เสียประตูเยอะมาก จะทำให้ท้ายที่สุด ทีม liverpool จะสามารถเอาชนะไปได้อย่างไม่ยาก มาถึงคู่สุดท้ายที่เราจะมาทำการพรีวิวกัน เป็นเกมคู่ดึกของวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่ง ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมในอันดับที่ สิบสี่ จะเปิดบ้านเจอกับทีม manchesterunited ทีมในอันดับที่ สิบสาม ผลงานเกมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดหลังสุดของทีมไก่เดือยทอง ชนะแค่ หนึ่ง นัดและแพ้ถึง สี่ นัด เรียกได้ว่าผลงานแย่มาก ส่วน ห้า นัดหลังของทีมปีศาจแดง ชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ สอง นัด ผลงานก็เรียกได้ว่าพอใช้ได้เหมือนกัน มาดูสถิติ Head to Head กันบ้าง เมื่อดูแล้วน่าจะเป็นแบบบ้านใครบ้านมัน ทีนี้เรามาดูสภาพความพร้อมของนักเตะ และไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตามคาดกัน นัดนี้ทีมเจ้าถิ่นมีลุ้นเช็คฟิตผู้เล่นถึง ห้า คนเลยทีเดียว กูนเยโมวิการิโอผู้รักษาประตู เดสตินีอูโดกี้นักเตะแบ็กซ้าย ทิโมแวร์เนอร์นักเตะมิดฟิลด์ตัวรุก แบรนแนนจอห์นสันนักเตะปีก เจมส์เมดิสันนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุก ส่วนทีมเยือนจะไม่มี ลิซานโดนมาติเนส นักเตะกองหลังที่ปิดเทอมไปแล้ว คู่นี้ผมมองว่าสูสีกัน วิเคราะห์กันยากมากว่าใครจะชนะ ผมมองว่าตัวแปรในเกมนี้ อยู่ที่ว่านักเตะไก่เดือยทองจะหายเจ็บกลับมากี่คน ถ้าสมมุติว่าเกมนี้ไม่มีใครฟิตกลับมาเลย เกมนัดนี้ทีมปีศาจแดงน่าจะสามารถบุกไปชนะได้เลย ด้วยสภาพผู้เล่นและแผงมิดฟิลด์ที่เหนือกว่า แต่ถ้าเกมนี้ทีมสเปอร์ มีผู้เล่นกลับมาลงสนามได้อย่างน้อยสองคน โดยเฉพาะผู้เล่นในแนวรับ ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูหรือแบ็กซ้าย เกมนี้ทีมไก่เดือยทองจะเอาชนะไปได้ อย่างที่เรารู้กันดีว่า สาเหตุที่ทำให้ผลงานของพวกเขาไม่ดี เพราะพวกเขามีนักเตะเจ็บเยอะ โดยเฉพาะแนวรับ ถ้าเกมนี้พวกเขาได้นักเตะแนวรับกลับมา ผมเชื่อว่าผลงานของพวกเขาจะดีขึ้นมาอย่างแน่นอน และนี่คือทั้งหมดของสินอยากเล่า อี พี นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ